สวัสดีครับ น้องเอมาแล้ว
สวัสดีครับ น้องเอมาแล้ว สวัสดีทุกผู้ทุกคนนะครับ สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงของน้องเอครับ น้องเอมาแล้วครับผม มื้อนี้น้องเอมากินข้าวครับผม แต่ว่าจะกินกับหยัง เดี๋ยวมาแกะกล่องก่อนนะครับผม ขอบคุณกล่องปริศนานะครับ จากแม่อุบลนะครับ ช่องอันยายอุบลนะครับ ช่องยายอุบลนะครับ ช่องแม่อุบลนะครับ ส่งของมาให้นะครับผม เดี๋ยวเรามาแกะพร้อมกันเลยนะครับผม ขอบคุณแม่หลายๆ นะครับ น้องเอรู้อยู่ครับว่าเป็นอีหยัง แต่ว่าเดี๋ยวมาเปิดพร้อมกันกับเอฟซี คือเฮ็ดมาแน่นมาหนาแท้แม่เอ้ย <laughs> ป๊าด แพ็คอย่างดีนะครับพี่น้อง ขอบคุณแม่นะครับ ขอบคุณแม่อุบลนะครับ สำหรับมิตรภาพที่มีให้กับน้องเอนะครับ ผมก็ติดตามเพิ่นมาโดนแล้วครับ ตั้งแต่เพิ่นอยู่ภูเก็ตพุ้นนะ ติดตามเพิ่นครับ ให้กำลังใจเพิ่น ป๊าด เอามาส่งมาอย่างหลายแท้แม่ น้ำพริกปลาร้าครับ สี่กระปุกเลย น้ำพริกกะวางเลยค่ะ น้ำพริกปลาร้า ปลาก็ตำหลายค่ะ
ยังบ่อิ่ม
ปลาน้ำพริกปลาร้า สูตรยายบนว่าซั่น น้ำพริกปลาร้ายูทูบเบอร์ว่าซั่น สี่ ขอบคุณหลายๆ นะครับแม่ ป้าเดี๋ยวมื้อนี้จะมากิน เบิ่งเตรียมผักแล้ว น้องเอรู้ว่าจะมาเป็นแจ่วปลาแดกครับ ยายอุบลคนโกร ป้าพู้นน่ะ น้ำพริกปลาร้าบองยูทูบ ปลาร้าบองยูทูบ ยายอุบลเนี่ย เห็นบ่ครับพี่น้อง สนใจสั่งซื้อได้นะครับ ที่ 0982804063 นี่ครับ นี่อยากโหลด โอ้ น่ะ มีคือกัน อ๋อ มีสองแบบ มีแบบผงกับอัน แบบผงไว้คลุกข้าว แล้วก็แบบอันตอนแบบเป็นแก้วปลาแดกบองนะครับ โอ้ มีสองแบบ มีสองแบบแล้วพี่น้อง น้องเอแกะให้เบิ่งก่อนครับ นี่ ปลาสิ้นอย่างดีนะครับ นี่ มีสองแบบ แบบแจ่วกับแบบผง ไปกินกับข้าวเจ้า ไปกินข้าวเหนียว วันนี้น้องเอจะมากินแบบนี้นะครับ กินกับมะม่วงก็ได้ ขอบคุณแม่อุบลมากนะครับ ขอบคุณแม่อุบลนะครับ ผมก็ให้กำลังใจกันไปครับพี่น้อง เบิ่งดูพุ่นนะ เพิ่นก็ส่งมาให้ โอ้ย จักส่งมาให้เฮ็ดหยังนะ จะไปทักขายโลดแม่ พอดีน้องเอส่งขนมเส้นไปให้เพิ่นนะครับ เพิ่นก็เลยส่งมา <laughs> เว้าหลายกันขึ้นมาแล้วนี่ โอ้ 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 โอ้ย หอม คุณแม่เอาข้าวเหนียวมาจ้ำ
มันแน่นจ้ะ
เออ แน่นมากดูสิ ปลาร้าบองนะครับ ปลาร้าบองยูทูบประสัน สูตรยายอุบล สูตรยายบน สดสะอาดอร่อย เฟซบุ๊กเพิ่นนะครับ บนเลื่อมไทยสงฆ์นะครับ บนเลื่อมไทยสงฆ์ สั่งได้เด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากกินปลาแรกปลาร้าบองนะครับ มีทั้งแบบผงแล้วก็แบบนี้ น้องเอจะกินแบบนี้ เดี๋ยวขออันนี้ไปก่อน นี่ กินท่านี่เลย บ่แบ่ง อันแม่ขอจานน้อยๆ เนี่ย ถ้วยน้อยๆ ก็ได้ มื้อนี้น้องเอมากินตำบักหุ่งนำครับ ตักปลาแดกซ้อน ซ้อนนะแม่ โทษที <laughs> น้องเอเอาอันนี้ไว้นี่ครับ ได้แล้ว ได้แล้วแม่ นี่น้องเอตักปลาแดกก่อน ตักแบ่งครับ มันค่อยบ่เสีย เดี๋ยวกลัวกินบ่เบิด มันเสีย กินได้โดนนะครับนี่ กระปุกละจักบาทเนาะ เพิ่นก็บ่บอกน้องเอครับ น่าจะกระปุกละ 50 บาทบ่ หรือ 100 ก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวลองชิมเบิ่งนะครับ เดี๋ยวแม่มาตอบนิดนึงเด้อ ต้องรีวิวใส่กันพี่น้อง กัลยาณมิตร กัลยาณมิตร เพิ่นบอกว่า ฮักกันไว้ดีกว่าซังกันพี่น้อง ขนาดบ่รู้จักกัน บ่เห็นหน้าค่าตากัน ก็มีความฮักความแพงกันพี่น้อง ขอบคุณครับ นัว รสชาติออกนงๆ นัวๆ ก้านปู ครับ แม่ แม่ แซ่บพี่น้อง ปลาร้าแม่อุบล คนโก้ คิดฮอดสมัยตะกี้นะพี่น้อง ได้แจ่วกระปุกหนึ่งนี่คือโอเคกับข้าวเหนียวปั้น เหนียวก้อนหนึ่งจบกับผัก ไปหาเด็ดยอดกัน เด็ดยอดอิหยังเกาะ เด็ดยอดไส้เนี่ย มากิน
ไม่ต้องปรุงเลยนะ ไม่ได้ปรุงอะไรใช่ไหม
แม่มา ลองชิมอันนี้แจ่วปลาร้าดู คุณแม่เพิ่นส่งมาให้จากอุบล จากราชสีมานะครับ จากอุบล ลองซิมเบิ่งครับพี่น้อง แซ่บๆ ซ่อยกันครับ ซ่อยกันอุดหนุนพี่น้อง พอได้หาได้สิบ ช่วงนี้ช่วงโควิดครับ ทำอะไรต้องทำได้ก็ทำ
มาจ้ำหน่อย
จ้ำเยอะ พอได้เนาะ
พอดีกินกับข้าวเหนียว ไอ้ข้าวเหนียวร้อนอร่อย
ใช่ แบบผงก็มีนะ เห็นไหม คำเดียวบ่พอแล้วจ้ะ ต้องสองคำ โอ้ กินข้าวเจ้าเหมือนปี คนไทยเนาะ
รู้สึกว่ากินข้าวเหนียวก็ได้
เพิ่นทั่วประเทศนะครับ เมืองนอกบ่รู้ว่าส่งบ่นะพี่น้อง อยากกินก็สั่งเอา
กำลังแค่ผม
แซ่บ พอดีหิวข้าวพอดี มาส่ง ไปรษณีย์มาส่งเช้าพอดี ใส่เลย นะ เดี๋ยวกินข้าวกับหมู่กันครับ ฝากให้เด้อ ปลาแดกบอง ปลาแดกบองยูทูบ สูตรยายบน 0982804063 ส่งทั่วไทยนะครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับที่ติดตาม ขอบคุณฮักแพงครับ มื้อนี้บ่มีหยังมาอ้างแจ่วปลาแดก มาขอบคุณ ซื้อส่งมาตั้งสี่กล่อง แพงอยู่เด้นี่ ขอบคุณหลายๆ นะครับแม่ ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอให้กิจการขายร่ำขายรวยเด้อ กิจการฮั่งๆ มีๆ เด้อครับ ขอให้ยอดได้เป็นพันๆ กระปุก ในเดือนนี้เด้อ สาธุ ขอบคุณหลายๆ ครับแม่ บ๊ายบาย